ตอนแรกก็ไม่คิดว่าอยากจะเอาออกมาโชว์นะครับ แต่พอคิดไปคิดมาโชว์ดีกว่า <laughs> ลูกไม้เมล็ดนะครับ ที่ผมผสมขึ้นมาเอง มันก็ไม่ต้องสืบนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แม่เมืองเกาะเกร็ดแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะไปโดนพ่อตัวไหนนะครับ คล้ายกับ ที่ผมเรียกเขาว่าเพชรเมืองพุทธนะครับ แต่ว่ามันจะก้านดำ ผมก็เลยจะอนุมานไปแล้วกันนะครับ ว่าผมขอใช้ชื่อเดียวแหละ ทรงเนี้ย ใบเหมือนเมืองเกาะเกร็ดแล้วก็เม็ดเหมือนเพชรเจ็ดสีแต่ว่าใหญ่ๆนะครับ ทั้งก้านเขียวก้านดำผมขอเรียกว่าเพชรเมืองพุทธแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นมันจะหลายหลายเยอะเกินไปครับ เม็ดแดงใหญ่ๆนะครับ เหมือนจะมีเม็ดขาวแต่ก็ มันก็ปนไปกับลายด่างของใบเขียวนะครับ เอาเป็นว่าผม ขอเรียกสองอย่างแล้วกัน เพชรเมืองพุทธก้านเขียวกับเพชรเมืองพุทธก้านดำนะครับบอนสีของรังบอนคอนหวัน ไม่งั้นไปตั้งชื่อไว้เยอะแยะแล้วมันก็ หน้าเหมือนเหมือนกันก็ แยกกันลำบากนะครับ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้ไปจดอะไรด้วย ก็ขอใช้ชื่อของตัวเองเรียก เฉพาะของ ที่รังบอนคอนหวันมีแล้วกันนะครับ ต้นนี้ผมเรียกว่าเพชรเมืองพุทธก้านดำ ชอบเม็ดเขามากเลยใหญ่ สวย ใบเรียว เข้ารูปได้ทรงนะครับต้นนี้ คิดว่าจะ ตอนแรกคิดว่าจะฟอร์มให้ต้นใหญ่ๆสวยๆกว่านี้ก่อนค่อยเอามาอวดนะครับ แต่คิดไปคิดมา ใครจะดูแล้วครับ ก็มีแต่ <laughs> ผมนี่แหละ ก็เลย ขอใช้ชื่อเรียก ให้กับตัวเองนะครับ ว่าเพชรเมืองพุทธมีอีกต้นนะครับนี่ นี่ต้นนี้ใหญ่เบ้งเลย ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้ว ผมต่อตู้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะแยกแยกเข้าไปหนึ่งตู้เลย ชุดนี้นะครับ สวยเด่นเป็นเอกลักษณ์ ต้นนี้ก็ก้านดำนะครับ นี่ ส่วนเพชรเมืองพุทธก้านเขียวนู่นอยู่นู่น นะครับนี่ บัง พุทธก้านเขียว คือมีเม็ดแดงเม็ดเดียวแหละครับ บนลายใบด่างที่มีรูปทรงใบเรียวๆหน่อยนะครับ เมืองเกาะเกร็ดที่มีใบรูปทรงใบเรียวๆหน่อย ก็ น่าจะพอ เป็นเอกลักษณ์ได้เนาะ <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ พอดูได้ เดี๋ยวรอผมย้ายไปตู้ใหม่ เดี๋ยวผมจะ แยกไว้สักตู้หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะดูว่ามันจะมี อ พอแบ่งกันไหมนะครับ ต้องผ่าทำจำนวนก่อน ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ